ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำกันนะครับ
ค่ะ
ว่าแต่ละคนนี่คือหมายเลขอะไร ให้ให้ให้ทุกท่านได้จำ
อ่ะ
จะได้จำได้ เอาอย่างนี้ไม่อุ๋ยเราเรียงเราเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์
ค่ะ เรียนจากหมายเลขดีไหมคะ
อาตามหมายเลข
ค่ะน้องหมายเลขหนึ่งค่ะ
ผมเริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ น้องสุธานาถวิริยะนาวินครับอยู่ไหนครับ น้องต๋อมนะครับปรบมือให้น้องต๋อมหน่อย มาขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาเลย อุ๋ยมาด้านนี้มาข้างๆน้องต๋อมนี่มา คือจริง ๆ แล้วส่วนตัวเนี่ยนะครับ ผมกับน้องต๋อมเนี่ยนะครับ เราก็รู้จักกันดีนะครับ
ไม่ทราบไปรู้จักน้องเขาตอนไหนคะเนี่ย
ในความฝันครับ
โอ้โห
นะครับ แต่ว่าวันนี้ได้มาเจอละเอาจริง
ฝันไกลมาก
ๆ นะครับ น้องต๋อมนี่คือเอาถามถามอันแรกก่อนเลยว่า อะไรทำให้ตัดสินใจมาลง FC Girls อืม
ก็คืออย่างแรกนะคะชอบดูบอลค่ะ
ครับ
ก็คือดูบอลทุกประเภทพรีเมียร์ลีกบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูตลอดอยู่แล้วแล้วก็
อ่าฮะ มีทีมโปรดไหมฮะ
ทีมโปรดเป็นพรีเมียร์เหรอคะ
อ่าได้ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ
อืมสาวกผีแดงไม่คุยละ คนละทีมว่ะ อ่าอ่า
ถึงคนละทีมาคุยกันได้
อ่าชอบชอบแมนยูชอบแมนยูแต่ว่าในในใน
ค่ะ
football ระดับโลกครั้งนี้เนี่ยก็ต้องเป็นทีมชาติละนะครับ เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษครับ เอาทีมที่เชียร์ก่อนนะ
อิตาลีค่ะ
เชียร์อิตาลี
ไหนใครเป็นแฟนอิตาลีในที่นี้มีไหมคะที่เชียร์อิตาลี
ใช่
ใครเป็นแฟนอิตาลีครับ
แฟนอิตาลี
บอกมาครับไหนฮะได้ฮะ
มีมีคะ
ด้านนู้นนะครับด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะจับจับตัวไว้นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอะไรไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วเหตุผลที่ชอบอิตาลี
ก็คืออิตาลีอ่ะเล่นบอลก็คือลีกของอิตาลีก็คือเขาจะเล่นบอลดีอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
ชอบฟรานซิสโกตติเป็นส่วนตัวแต่ถึงเขาจะไม่ได้ลงแล้วเราก็ยังชอบอยู่ยังมีคานาวาโรอยู่
เขาบอกว่าสาวๆเนี่ยจะชอบดู football เนี่ย เหตุผลหลักอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เพราะว่านัก football หล่อ
ถูกต้องค่ะ
จริงหรือไม่จริงครับตอมครับ
จริงค่ะ
<laughs> จริงเห็นไหมสาวๆจะความเห็นเหมือนกัน
ข้างล่างตอบด้วยอ่ะ
ค่ะ
จริงเลยนั่นคือเหตุผลเลย
ใช่แต่เขามีความสามารถด้วยอย่างโกเขาก็เก่งบุฟฟอนเก่งมาก
ไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวนะคะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้ใช่สิ
สุดท้ายนี้อยากให้น้องต๋อมฝากให้พี่ๆเนี่ยช่วยเชียร์น้องต๋อมหน่อยดีกว่า
ใช่สิ เออเออไม่เดี๋ยวถามก่อนว่าน้องต๋อมเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่อยู่ประเทศอะไรประจำประเทศอะไรครับ
ฮอลแลนด์ค่ะ
นี่คือน้องต๋อมฮอลแลนด์นะครับ
ฮอลแลนด์
จะไม่ใช่คนไทยอีกต่อไปนะครับ จะเป็นฮอลแลนด์นะครับถ้านั้นใครที่เชียร์ฮอลแลนด์
เปลี่ยนสัญชาติ ค่ะ
หรือว่าชอบน้องต๋อมก็โหวตยังไงหรืออะไรยังไงครับนะฮะ
ก็พี่ๆก็จะมีใบให้เขียนโหวตนะคะก็ถ้าชอบตอบนะคะก็อย่าลืมโหวตให้ฮอลแลนด์ด้วยนะคะ
ครับ นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะนะครับ
ขอเสียงตบมือให้น้องต๋อมด้วยค่ะ
เบอร์หนึ่งของเราครับ
มาที่เบอร์สองกันเลยนะคะ
เบอร์สองไหนครับ เบอร์สองครับน้อง
น้องนุ่นค่ะน้องนุ่น
น้องนุ่นอยู่ไหนฮะ
อยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะน้องนุ่นนะคะ
อ๋อน้องโอ้น้องนุ่นซ้ายสุดนะครับ น้องนุ่นซ้ายสุดนะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่ะมาครับ น้องนุ่นครับ ถามก่อนเลยครับว่าน้องนุ่นนี่ประจำประเทศอะไรครับ
ประเทศอังกฤษค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวแล้วชอบอังกฤษหรือเปล่าคะ
อังกฤษ
ชอบค่ะ
ชอบใคร
แต่ก็
อ่ะ
เป็นพิเศษหรือเปล่า
ชอบสองประเทศ
ครับผมอ่าฉะนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยว่า ใครที่เชียร์ประเทศอังกฤษ
ใคร ใช่แล้ว
นะครับ หรือว่าเชียร์น้องนุ่นอยู่
ค่ะ
นะครับ ก็
โหวตได้เลยค่ะหมายเลขสองนะคะอ่า
โหวตได้หมายเลขสอง นะครับ นุ่นครับ ถามก่อนว่าชอบ football เพราะอะไรครับ
เอาความจริงใช่ไหมคะ
เอ่อน้องจะโกหกก็ได้ครับไม่เป็นไรครับถ้าน้องไม่จริงใจกับพี่ครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะชอบ football เพราะว่า
ก็ ค่ะเป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมอะค่ะ
ครับ
ค่ะเหมือนกับว่าเอ่อเวลาเล่นกันเป็นทีมมันให้อะไรได้หลายๆอย่าง
อ่า
ใช่
นะครับแสดงว่าปกติแล้วนุ่นเนี่ยทำอะไรชอบทำเป็นทีมว่ากันเถอะ
<laughs> พูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ทำงานเรียนหนังสือก็แบ่งกลุ่มกันอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ ใช
ค่ะ
่ค่ะ
อ๋อนะครับผมอ่ะนะครับ
อ่ะ ให้น้องนุ่นให้น้องนุ่น โหวตฝากฝากเลยดีกว่าค่ะ
ฝากอ่ะฝากอะไรฝากฝากคะแนนขอคะแนนกับคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟน football อังกฤษนะคะก็อย่าลืมเชียร์นุ่นด้วยนะคะเบอร์สองค่ะ
ค่ะเสียงลุ้นเลยค่ะไปที่เบอร์สามเลยน้องปู
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ะเราไปที่เบอร์สามด้วยความรวดเร็วครับน้องบลูอยู่ไหนฮะ
ค่ะ น้องบล
น้องบลูคูรับเป็นผู้หญิง
น้องบลูนี่รู้ รู้สึกว่าจะเป็นตัวแทนจากประเทศบราซิลด้วยนะคะ
อ่าน้องบลูนี่บราซิล
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นะฮะหมวกชัดเจนเข็มกลัดชัดเจนนะครับใครที่ชอบบราซิลหรือชอบน้องบลูอย่าลืมโหวตด้วยนะครับผมบลูครับ
ค่ะ
football เนี่ยนะฮะมันมีเสน่ห์ตรงไหนทำไมคนถึงเขาถึงให้ความเขาเรียกว่าติดตามหรือว่านิยมกันทั่วโลกครับคิดว่าเสน่ห์ของ football มันอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ที่เป็นทีมเหมือนกันค่ะ แบบว่าความสามัคคีแล้วก็ football ลูกเดียวอะค่ะทำไมถึงต้องแย่งกันเตะ
ครับ
นี่คือเสน่ห์มันน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมเขาไม่เตะสองลูก
อืม
อ่าละ
เอ้ยแต่ว่าบางบางช็อตเขาก็เตะสองลูกนะครับแล้วก็เห็นจุกเปลี่ยนตัวกันไปนะครับ นะฮะ
มันเป็นเสน่ห์ไหมคะ
อ๋อเป็นเสน่ห์นะครับอ๋ออันนี้คิดว่านั่นคือเสน่ห์ของ
อ่า
football
ใช่แล้ว
นะครับผมอ่ะนะครับ
ค่ะ ถ้าใครหลงเสน่ห์น้องบูก็อย่าลืมโหวตให้น้องบูด้วยกันนะคะ
หมายเลขสามฝากคะแนนกับคุณผู้ชมหน่อยสั้นๆครับ
ค่ะ ค่ะใครที่เป็นแฟนของ football นะคะ ทีมชาติบราซิลนะคะ ก็ ช่วยกันเชียร์ทั้งทีม football ก็ได้ แล้วก็ช่วยกันเชียร์ทั้งบูด้วยก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะใบโหวตที่พี่ๆทุกคนนะคะ มีอยู่ก็ทีมเชียร์บราซิลค่ะ
ครับผมอ่าขอบคุณครับปรบมือให้หน่อยครับ
ค่ะ
ไปที่หมายเลขสี่ครับน้องมิ้นครับอยู่ไหนครับน้องมิ้น
น้องมิ้นตัวแทนจากอิตาลีค่ะ
อ่าน้องมิ้นนะครับด้านนี้ครับ น้องมิ้นนี่จะออกเทนเทน Korea แต่ไม่รู้ว่าอยู่ประเทศ Korea หรือเปล่าน้องมิ้นประเทศอะไรครับ
มิ้นอยู่ประเทศอิตาลีค่ะ
อ๋อนี่คืออิตาลีเลย
อิตาลีค่ะ
นะครับอิตาลีเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงอิตาลีครับมิ้นนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงเอ่อ หอเอ่อนึกถึง
เออเอางง
พิซซ่าดีกว่า พิซซ่า <laughs> เพราะมินชอบ
พิซซ่านะครับขอบคุณมากครับเป็นคนที่ชอบของกินนะครับเป็นคนที่ชอบของกินมากครับ
<laughs> ชอบกิน
ถามว่าเขาบอกว่านัก football อิตาลีเนี่ยส่วนมากจะจะหน้าตาดีมาก
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับผมส่วนตัวเนี่ยนะครับมิ้นเนี่ยเชียร์ football ที่ฝีมือที่ทีมหรือหน้าตา
อ๋อ
เวลาเชียร์ football
เราดูภาพรวมค่ะ <laughs> ดูทั้งอ่าหน้าตาแล้วก็ความสามารถเขาด้วยค่ะ
<laughs> อ๋อโอเค
ค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวใครที่เชียร์น้องมิ้นนะครับหรือว่าเชียร์อิตาลีก็โหวตให้กันแล้วกันเบอร์สี่นะครับอ่ะขอคะแนนโหวตคุณผู้ชมครับ
ค่ะก็ใครที่ชอบชื่นชอบนะคะทีมอิตาลีนะคะก็ช่วยเชียร์ด้วยกันไม่แน่นะคะเขาเป็นแชมป์สี่สมัยแล้วสมัยนี้เขาอาจจะเป็นสมัยที่ห้าก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้มินด้วยละกันนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับอ่ะไปกันที่
ค่ะ